สวัสดีจ้า ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเอิร์นชาแนลอีกแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิงมันที่ปลูกอาทิตย์ก่อนนี่เนาะจ้ะ ว่าแม่นอาทิตย์ก่อนนี่แบบอาทิตย์ต้นๆเดือนน่ะ ที่ว่าลงคลิปหนึ่งไปนะ คลิปนี้ไปก็ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเบิงแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิงว่ามันเกิดบ่หรือว่ามันสิตาย มาเบิ่งกันเลยจ้า ชาเดล นี่คือมันที่เราปลูก รอบนี้บ่ตายเด้อจ้า เกิดอยู่พุ่นนะ เห็นบ่ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงแลง 5 โมงแลง ก็เลยมาเลาะเบิ่ง แต่ว่าลำน้อยๆ ลำน้อยๆแบบนี้ตาย แต่ว่าลำบ่น้อยบ่ตายเด้อจ้ะ เกิดอยู่ แต่ว่าดินก็อยากแห้งอยู่ เพราะว่าฝนบ่ตก ตัวนี้จะว่ามันสิรอดบ่ เอ้า แต่ว่ามันยอดมันป่งอยู่น้อยๆนี่ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบนี้ มันจะรอดบ่พี่น้อง มันก็ต้องรอดแล้วเนาะ แต่สองตัวนี้บ่น่าจะรอดว่ะ ตายแท้ ตัวนี้กับตัวนี้ ก็ได้อยู่นะ ซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน หลังจากเบิ่งมันแล้ว สิพามาเบิ่งบักม่วงเด้อบัดนี้ หน่วยใหญ่แฮง สุกแล้วบัดนี้ หอม เบิ่งเอาโลดจนได้ค้ำไว้ ป๊าด หน่วยนี่
ดูลูกนี้ ใหญ่มาก มีสองลูก
ป๊าด ได้อีกหน่วยหนึ่ง ได้ เอ้า มันจะเป็นแดงๆแบบนี้คือหยัง
แดงๆแบบนี้คือมันโดนแดด มะม่วงอันนี้ถ้าโดนแดดมันจะเป็นสีแดง
ๆ เหรอ
มะม่วงพันธุ์มหาชนก บ่แม่นบักม่วงปลาซิวเด้อ ม่วงพันธุ์มหาชนก นี่ลูกนี้ใหญ่มาก เนี่ยลูกเนี้ยก็ใหญ่มาก สองลูกเนี่ยได้โล
ต้นเตี้ยๆนึง
ปลูกก่อน
พาพี่น้องสิ่งได้บ่เนี่ย เราจะไปเบิ่งทางใต้ ทางใต้เนาะจ้าว่ามันเกิดบ่ ไปกันเลย ไปอีกดีกว่า โอ้ย เกิดอยู่จ้า ก็ได้อยู่นะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์นี่ล่ะ เพราะว่าปลูกไปหว่างต้นเดือน มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดละ อาจจะประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละจ้ะ ก็ขึ้นงอกได้ส่ำนี้แล้ว ค่ะ ก็จะมาถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้นะคะ ค่ะ สำหรับนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย